วันนี้มาแบบสดแบบใหม่ แบบสับ แบบสุด เพราะเราจะมาถ่ายโฆษณากันนะคะ โฆษณาอะไรนั้นต้องติดตามกัน ก่อนจะไปติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Nampraw Family ก่อนนะคะ หน้ายังไม่ค่อยเข้าที่เลยพอดีว่าเมื่อคืนปาร์ตี้ดึกมากแล้วหน้าก็คือบวมจากการดื่มเหล้าแอบดื่มเหล้าต่อหน้าคุณเอเอเจนซี่เลยชัดใส่งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายงานอะไรไป let's go ไป ไป ไป
ใจร้ายมากนัดเพื่อนให้เพื่อนมา9 โมงแต่ตัวเองมากี่โมงก็มึงเขียนว่า9 โมง happy มากโบ๊ท
บูเลิศปะ
ที่สุด โป๊สุด
บูเหมือนไอ้นี่ปะวิเวียนใน Pretty Woman
ใช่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 เก้าแบบนี้ไม่ใช่
ไม่ได้
secret agent แต่ได้ agent ไก่
ที่วันนี้นะคะเราจะถ่ายเป็นแบบ Secret Agent คือเป็นสิงสาวนักสืบแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนนักสืบ
sex worker ได้อยู่
เป็น sex worker มากกว่า Secret Agent แล้วตอนนี้ทำไงดีอะ
แต่ว่าต้องเปลี่ยนค่ะพี่ก้าวมันมีหลายชุด
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่แนนดูสไตลิสต์
ถ่ายแหวนเอาพี่ก้าวไปยืนตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูปไว้
สไตลิสต์เราก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะเป็นพี่แนนนิสนะคะสไตลิสต์ที่ทำให้คุณใหม่ดาวิกาแล้วก็ทำให้น้องลิซ่าแบล็คพิงค์แค่นั้นเองโอ้โห
เลอ
เพราะฉะนั้นทีมเรามันปัง
ดีแล้วมันฟังถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวชุดนี้มันสวยถ่ายรูปเล่นไปเลย
แต่ผมเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยหรือว่าลองกิฟออกก่อนวะเอากิฟออกก่อนแกล้งอีโบไหนๆผมก็พังแล้วอีดอก
เหมือนกะหรี่อ่ะ
เขาชอบพูดอะเหมือนแต่ชอบ
ชอบอยากเป็นกะหรี่
ได้หรือเราเอาแบบไม่ปลดกระดุมด้วย จะเซ็กซี่ไป
กูเหมือนแก้ผ้าเลย อันแบรนด์เขาจ้างเท่าไหร่นะ หัวนมออกด้วย
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่ก้าวทำไมช่วงนี้แต่งตัวโป๊แต่อ๋อจริงๆเขาแต่งอย่างนี้มานานแล้วก่อนที่เขาจะนั่น
ก่อนจะอ้วนเหรอ
อันนี้เขากลับร่างเดิมละเขากลับมาเป็นคนเดิม
ก็กลับมาโป๊เหมือนเดิม
เออสวยว่ะพี่ก้าว ผมเลิศพี่ก้าวห้ามแสกกลางเว้ยแต่บอกโหวตเป็นแสกข้างเลิศกว่า
ฉันบอกแล้ว แล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดลองสลับมาเป็นอันนี้
อันไหน
แล้วก็ใส่กับคู่กับอันนี้
เอาไม่อีเนี่ยเขาฉากให้อันนี้นี่ตอนนี้เขาโปนมอยู่นะ
อ่ะลองดูกันใส่
หรือว่าไปเรียกอีแนนมาดูไหม
นางก็ดูหน้าเสร็จนูนอยู่ไง
ไม่กูเดินไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชุดเนี้ย แน่
ก็อีกนิดก็เดินลงไปแล้ว
แนน
แม่ กอดเสียงมาก
มัน sex worker แล้วไม่ใช่ secret agent แล้วคุณอี โปมากมันโปอ่ะ
ลูกค้าบอกว่าเข้ามาดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซีเคท
แรงไปเปล่า
โปไปตอนนี้โปไปเนาะ
อารมณ์ drag queen เหรอ
เยอะมาก
นี่ก็เตรียมมาทั้งหมดก็คือทั้งหมดใช้ประมาณถ่าย1รูปแต่ว่าคุณโจอี้บอกว่าให้เตรียมมาเผื่อสัก10ชุด ก็เลยเตรียมมาเผื่อให้คุณลูกค้า
ทำเกินเงินตลอดทำเกินงบตลอด
ชื่นใจ กันตลอด จ้าง5 ล้านจ่ายเองไปละ7.5 ล้าน
อันนี้มันแอบอาติลิเย่ขึ้นได้นิดนึงเห็นป่ะช่วงย่นๆนะ
โอ้โหอัจฉริยะเลยเหรอ นี่คือมันกองไหมล่ะ
มันกองอยู่แล้วไงลูกสาวแต่อันนี้ดีกว่านะ ชุดนี้ดูแพงด้วย
แต่ไม่แต่ตรงนี้มันไม่ดี
ไม่มีตูดด้วยไงประเด็นช่วยดึงให้แบบว่า
นิดนึง
เออเราไม่มีสะโพกไม่ถ้าใส่เสื้ออีนี่ไหมบาแมงเมื่อกี้
บะเมงได้มาใส่ทับดูและอีอย่างเงี้ยเห็นตลอดเลยต้องถอดออกใช่ไหม
แล้วก็ถ่ายรูป เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวถอดออก นี่แค่ fitting
ถ่ายให้แนนดูตอนไม่ใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่เสื้อด้วยถ่ายเก็บไว้
เดินไม่ไหวแล้วอะ
fitting ยิ่งกว่าดาราอีกอะ
เมื่อย
มาใส่เสื้อ
ผมก็ปวดไป
ไปหมดแล้วค่ะ เฮ้ยอันนี้ดีพี่ก้าว
ให้มันขึ้นได้ประมาณนี้
เฮ้ย โห อีกนิดนึงจะไปชุดชั้นในละ
ไม่มันต้องประมาณนี้มันถึงสวย เนาะ
อย่างเงี้ยได้
หรือว่าเราก็ใส่ย่นๆอย่างนี้ไปเลย
ได้ไม่ ได้ถ่ายรูปเลย ตอนพี่ก้าวไปเก็บมันต้องเลิศมากแน่เลยอ่ะ
หนังหน้าท้องใช่ไหม
ไม่เห็นคนอื่นไปเก็บมันเลิศ
จะติดกระดูกหรือไม่ติด
เอ้ยไม่ติดดีกว่าติดแล้วมันไม่สวยเออเลิศ อันนี้เลิศ Secret Agent หญิง
แล้วก็เปลี่ยนสีอย่างเลย
เสื้อคลุมยาวเอออันนี้
เป็นหนัง พี่ว่ามันมีเสื้อหนังสั้นด้วยนะ
ไหนวะ
นั่น
อ๋อเห็นแล้วล่ะไม่
ไม่สวย
หนังยาวเลิศดูเซ็กซี่เป็นโจรี่กว่า เนี่ย
แขนเสื้อมันมีอันเนี้ย เข็มขัด
Secret
เอาจริงป้าถ้าใส่โค้ทยาวอ่ะข้างในไม่ต้องใส่เลยก็ได้เอาจริงๆ
ได้อยู่
ถูกปะล่ะ
เราเน้นโป๊อยู่แล้วเรากลัวอะไร
เออเรามันขายโป สมัยก่อนมีมิยาบิก็ต้องสมัยนี้ก็ต้องเป็นกูอ่ะ
ของมือเป็นไรวาซาบิ
เออวาซาบิตามเลยเนี่ยโม่ดิปะไม่ต้องมีอันนี้ก็ได้
ได้แต่ถ่ายไว้ก่อนไง
ต้องสั้นๆเหรอ
สั้นที่สุด
เท่าที่ทำได้
เอ อไปถ่ายรูปไว้แหวน
เวลา เปิดข้าง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ โห
อันนี้จุดมาวะ ปก attitude
โอเค
หนังสือเก้งวะ
ที่สุด
ไม่แล้วโค้ดอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โค้ดอีกตัวหนึ่งทรงไม่สวยพี่ก้าวทรงแมว
แล้วไม่ได้มีคาดเอวมาเลยสักอัน
ไม่มีค่ะอันนี้ก็ไม่มีทำกลัว
เบล เธอ เปลี่ยนแบบนี้เนาะ
ชี้โกโปไม่กลัวกลัว
ไม่กลัวเลยกลัวทำไม
เอาตัวนั้นให้แม่มาเปลี่ยนหน่อย ตัวยืดๆเหรอลูก
ดูโอเคอ่ะ
เออสวยอุ้ยอันนี้สวยไม่น่าเชื่อนะว่าพอใส่ออกมาแล้วสวยนะ
เนาะ ฉันบอกแล้วว่านี้สวย
เพราะว่าเห็นแต่ตอนนั้นมันนึกว่ายาวๆย้วยๆเอ้ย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 มือเดินขึ้นไม่ได้แล้วค่ะสามเหลี่ยมโผล่
เหมือนนี่ค่ะ มาชา
พี่ก้าแต่ว่า
มาชาชุดเดียวกันเลย
เฮ้ย โอ้
นี่โยชิเห็นยังเนี่ย
ทำไมอ่ะสะดุ้งเหรอ
สวยมาก สวยมากจริงๆ
เอาเล่นหนังสิ
เฮ้ย
แบบไม่ต้องแต่งเยอะก็สวยแล้วเนาะพี่ก้าวอ่ะหน้าตึงไปนิดนึงนะ
ทำมาลูก
แต่ตาพี่ก้าวดูดุอ่ะทำยังไงให้ตาหายดุอะคะ
บอกแล้วนัดแล้ว มันบวมอยู่หนู ยังไม่ถึงเดือนเลย
เดี๋ยวหนูพาไปทำฟัน
เนี่ยถ่าย
พี่ก้าว หนูพาไปทำฟัน
พอจบ
เดี๋ยวหนูพาไปทำฟัน
ไหนลองยิ้มดิลองยิ้มดิฟันเป็นไรอ่ะ
เขาอยากให้ฟันขาวเหมือนเขา
อุ้ย อีหน้าเป็นปีคนดูเป็นล้านเลยหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ นี่คือพี่ก้าวเหรอ
นี่นี่
แต่ยังไม่ค่อยมีแต่ยังไม่ค่อยมีนะ
กูพูดไม่ได้
วันที่ห้าค่ะ
แต่ว่าคอมเมนต์แบบ
เนี่ยชอบใจ
ครับสเป
แป๊บเดียว
รย์เขียว
พี่ก้าวไม่ต้องใส่รองเท้าอย่าพึ่งครึ่ง
อ้าว
เลย
ตัว โอ้ยตายละ
ทำไม
สวยป่ะสวยป่ะ
ลืมต้นไว้ที่บ้าน
เขาดีครูเขาดี
เอ้ยกระโปรงดี
ครูเขาดีนี่ครูเขาดีครูคนนี้ครูคนนี้
ทำไมเธอย่ออ่ะ
ตอนนี้จะดูวุ่นวายกันนิดนึงนะฮะ
ไม่มี
จิก
จิกจิก
จิกจิกจิก
เออ สุด
สวยเนาะ
โพสดีโพสต้องโพสไหนถ้าสอนให้คนโพสโพสยังไงคะพี่ก้าว เออ
สวยเลยหน้าตรงสวยเลย
เฮ้ยพี่ก้าวเหมือนอันนี้เลยแคทเธอรีนซีตาโจนส์อ่ะ เฮ้ยอะไร เด็กคนนี้ไม่ได้เหรอ
ใช่
สวยมาก เออ
พี่ก้าวอมยิ้ม
ตัวเล็ก ตอนนี้ตัวเล็กเท่าน้องแล้ววะ
เขียวเลยเขียวเขียว
โอ้ เนี่ย
กดคางลงที่ก้าวนิดนึงค่ะ ตรงอีกอ่ะ สวยสวยสวย เนาะหมุน
เสร็จแล้วนะคะวันนี้กับการถ่ายโฆษณาล่าสุดนะคะ ยังไงฝากติดตามช่อง Nampraw Family นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Nampraw Family นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย